หลายๆคนอาจทราบกันอยู่แล้วว่าเด็กเก็บลูกบอลข้างสนามนั้นมักจะไม่ใช่ใครที่ไหน พวกเขาต่างคือเด็กในอะคาเดมี่ของสโมสรเจ้าถิ่นนั้นๆ หน้าที่ของพวกเขาคือคอยเก็บลูกบอลและโยนบอลกลับเข้าสนามให้แก่นักเตะ แน่นอนว่ามีเด็กเก็บบอลหลายๆคนนะคะที่เติบโตขึ้นมาประสบความสำเร็จในอาชีพนักฟุตบอล และคลิปนี้เราจะพาไปดู เจ็ด นักเตะที่เคยเป็นบอลบอยหรือเด็กเก็บลูกบอลมาก่อนกันค่ะ คนแรก ฟิลโฟเดน แข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ นักเตะที่กำลังพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปอยู่ในระดับ world class และมันคงไม่ยากเท่าไหร่นัก หากคุณถูกปลุกปั้นโดยโค้ชอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา และหลายๆคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนนะคะว่าโฟเดนนั้นเคยเป็นเด็กเก็บลูกบอลมาก่อน เมื่อปีที่แล้วหลังจากที่เจ้าตัวสามารถทำประตูใส่ลิเวอร์พูลได้ โฟเดนก็ได้โพสต์ภาพลงใน ทวิตเตอร์ ของเขา ทางซ้ายเป็นภาพในสมัยที่ยังเป็นเด็กข้างสนาม ส่วนทางขวานั้นเป็นภาพที่เขาเพิ่งจะทำประตูใส่หงแดงได้นั่นเอง ในปี สองพันสิบสาม เขายังคงเป็นเด็กที่นั่งอยู่ข้างสนาม แต่เพียง สาม ปีต่อมาโฟเดนก็ได้ย้ายมาอยู่บนม้านั่งของเรือใบสีฟ้าในฐานะนักเตะของทีมแบบเต็มตัว คนต่อมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือชายที่ให้โอกาสเจ้าหนูโฟเดนได้ขึ้นมาเฉิดฉายในทีมชุดใหญ่นั่นเอง เป๊ป กวาร์ดิโอลาก่อนที่จะมาเป็นโค้ชฝีมือระดับโลกอย่างทุกวันนี้ เขาเคยเป็นนักเตะและเคยเป็นเด็กเก็บลูกบอลมาก่อนเช่นกัน เป๊ปเป็นหนึ่งในผลผลิตที่งดงามของอะคาเดมี่ชื่อดังอย่างลามาเซีย ในสมัยที่เขาอยู่ที่นั่นก็ได้มีโอกาสทำหน้าที่อยู่ข้างสนามเพื่อเก็บลูกบอลหลายครั้งหลายหน ดังนั้นจึงมีภาพที่เป๊ปนั้นกำลังดีใจและฉลองถ้วยแชมป์กับบาร์เซโลนาในยุค แปดสิบ ให้เราได้เห็นอย่างภาพนี้นั่นเอง นักเตะคนที่สาม แบร์นาโด ซิวา แข้งตัวหลักของเรือใบสีฟ้าตลอดฤดูกาลนี้ เขาเคยเป็นเด็กที่นั่งอยู่ข้างสนามเช่นกัน แต่ไม่ใช่ที่แมนซิตี้ ทีมในตอนเด็กของเขาคือเบนฟิก้า แบร์นาโดได้สร้างชื่อเสียงเล็กๆในฐานะเด็กเก็บบอลที่น่ารักที่สุด ในศึกยูโรปาลีกที่เบนฟิก้าพบกับนาโปลีในปี สองพันแปด ภาพหนูน้อยในชุดเบนฟิก้าช่างน่ารักน่าเอ็นดู แต่ใครจะรู้ว่าเขาเติบโตมาเป็นนักเตะที่อันตรายและเก่งมากๆคนหนึ่ง นักเตะคนที่สี่ คาร์ลอส เตเวส ตำนานของอาร์เจนตินาที่เคยเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก่อนที่จะกลับไปเล่นให้กับโบคาจูเนียร์ และปัจจุบันเขาเป็นแข้งไร้สังกัด ในตอนเด็กๆ คาร์ลอส เตเวส เคยเป็นบอลบอยมาก่อนเช่นกัน แต่ไม่ใช่ที่แมนยู แมนซิตี้ หรือทีมไหนในยุโรป แต่เป็นเด็กเก็บบอลที่โบคาจูเนียร์ สโมสรแรกในบ้านเกิดของเขานั่นเอง นักเตะคนต่อมา คอลัม ฮัสซัน โอดอย แข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของทัพสิงห์บลู เป็นอีกหนึ่งนักเตะในคลิปนี้ของเรา เขาเคยเป็นเด็กเก็บลูกบอลข้างสนามมาก่อน เด็กปั้นของเชลซีที่ได้ลงเดบิวต์นัดแรกในปี สองพันสิบแปด แต่รู้หรือไม่ว่าในปี สองพันสิบสี่ เขายังคงอยู่ข้างสนามและคอยเก็บลูกบอลคืนให้แก่นักเตะระหว่างแข่งอยู่เลย ในบิ๊กแมตช์ที่เชลซีเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซามูเอล เอโต้ได้ทำแฮตทริกใส่ทีมปีศาจแดงและฉลองประตูด้วยการวิ่งไปดีใจกับเด็กน้อยที่รอเก็บลูกบอลอยู่ข้างสนามคนหนึ่ง แน่นอนว่าเด็กคนนี้ก็คือฮัสซัน โอดอยนั่นเอง นักเตะคนที่ หก มัตเตโอ โควาซิช เป็นอีกหนึ่งนักเตะของทัพเชลซีในคลิปนี้นะคะ ย้อนกลับไปในปี สองพัน ในตอนที่เขาได้รับหน้าที่เป็นเด็กเก็บบอล เขาได้วิ่งเข้าไปหาสตีเวนเจอราร์ด แต่กลับถูกสตาร์ดังของหงแดงเมิน อาจเป็นเพราะว่าเจ้าหนูโควาซิชในตอนนั้นยังคงเป็นเพียงบอลบอยของทีมหนึ่งในลีกโครเอเชีย และทีมของเขาต้องเจอกับลิเวอร์พูลในศึกแชมเปี้ยนลีก โควาซิชที่เป็นเพียงเด็กน้อย เขาต้องการแค่ได้จับมือหรือพูดคุยกับมิดฟิลด์ซูเปอร์สตาร์ในดวงใจอย่างเจอราร์ดก็เท่านั้น เวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว จากเจ้าหนูโควาซิชที่ถูกมองข้ามในวันนั้น เขาได้สร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักด้วยตัวของเขาเองแล้วในตอนนี้ ด้วยการคว้าแชมป์กับเชลซีมาแล้ว สี่ รายการด้วยกัน และนักเตะคนสุดท้าย มัตไทเดลิก เด็กปั้นเพชรเม็ดงามของอาแจกที่ปัจจุบันได้ย้ายไปอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่ของอิตาลีอย่างยูเวนตุส เดลิกเป็นอีกหนึ่งนักเตะในลิสต์ที่เราอยากจะนำมาเล่าให้ฟัง ในตอนที่เขาได้รับหน้าที่เป็นเด็กเก็บลูกบอล เขามีโอกาสได้ถ่ายรูปรูปนี้นะคะ กับหลุยส์ซัวเรส ที่ตอนนั้นยังค้าแข้งอยู่กับอาแจก และในช่วงเวลาเดียวกันนั้น นอกจากเดลิกแล้วก็ยังมีแข้งดังอีกคนหนึ่งที่เคยเก็บลูกบอลอยู่ที่อาแจกเช่นกัน ก็คือดอนนี่ฟานเดอร์เบกนั่นเอง และนี่ก็คือแข้งดังที่ล้วนเคยเป็นเด็กข้างสนามเป็นบอลบอยมาก่อน ในวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน หากอยากรู้ว่าในคลิปหน้าเราจะพาไปชมเรื่องอะไรในโลกฟุตบอล ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ